ครับ กราบสวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับ มื้อนี้ก็ดีใจนำทุกท่านทุกรูปทุกนามแฟนคลับ ท่านใดที่มีโชคมีชัยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีทุกท่าน ท่านใดมีโชคมีชัยก็ดีใจนำ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เลขล่าง 09 เลขบน 272 ก็ดีใจนำทุกท่านครับ ท่านใดที่มีโชคมีชัย หลายสำนักครับพี่น้อง หลายสำนักเข้าแตกกันสนั่นสะเนือง มีสำนักไหนเข้ามาแน่ เดี๋ยวแอดจะพาไป พี่น้องแฟนคลับเป็นช่อง เข้าไปเบิ่งพร้อมๆ กัน เพื่อพี่น้องเอฟซีทุกท่านจะได้กดติดตามรอไว้ ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ ไป เราไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับว่าสำนักใดเข้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ สำนักแรกครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านก็คือร่างทรงปู่ดำ พ่อใหญ่เง่าเป็นคนลงทรงครับพี่น้องเอฟซี เมื่อวันก่อนที่ผ่านมา ตัวเลขแนวทางก็คือ 209 ล่าง 31 เข้ามา 09 ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านก็ดีใจนำแฟนคลับแฟนช่อง เพิ่นกำลังสร้างศาลา หรือว่าสร้างโบสถ์ โบสถ์ก็บ่ทันแล้ว ศาลาก็บ่ทันแล้วครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ภูมิที่ภูมิทางภูมิปู่ดำมาให้ก็คือ 209 พ่อใหญ่เง่าเป็นร่าง ก็ดีใจนำแฟนคลับแฟนช่องท่านใดที่มีโชคมีชัยเนาะพี่น้องเนาะ งวดหน้า ให้พี่น้องรอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อยาวร่างทรงปู่ดำ พี่น้องก็กดติดตามรอไว้ ไปต่อครับพี่น้องครับ หลายสำนักมื้อนี้แตกกันสนั่นสะเนืองครับพี่น้องเอฟซี ไป อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ ก็คือปู่บุญมีโทรตามช่องเมื่อวันก่อน ไปเอาเลขขันน้ำมนต์ครับพี่น้อง ขันน้ำมนต์เพิ่นได้มาตัวใดแอด เพิ่นได้มา 532 กับ 527 ออก 27 บนครับพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นนำ สำหรับแฟนคลับแฟนช่องปู่บุญมี ออกเลขขันน้ำมนต์ครับ ส่วนเลขสูตรสองสูตรหลุด ไปต่อครับพี่น้องครับ หลายสำนักจักหน่อยมื้อนี้ จะได้เว้าได้จากันหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ครับ อันนี้ เลขหมอดูตาทิพย์พี่น้อง เมื่อกี้นี่แอดเองก็ไปทำข่าวมาแล้วครับพี่น้องเอฟซี ไปทำข่าวมาแล้วล่ะ ก็เอฟซีก็โทรมาหาหลาย เลขของเพิ่นก็คือ ทะเบียนเต็มๆ ก็คือ 2725 สี่ตัวแตกไปเลยพี่น้อง บ่มันแตกสามตัวเด้ 272 24 แล้วของเราน่ะ 2725 อันนั้นทะเบียนเต็มๆ นะพี่น้องเอฟซี เห็นว่าเขาเจ้ามาเก็บเงิน ค่าบิลเลข 2,725 บาทนะพี่น้อง ในความฝันของเพิ่นน่ะ ของเพิ่นก็ดีใจนำครับพี่น้องเอฟซี มาทั้งสามตัวสี่ตัวเลยของเพิ่น หมอดูตาทิพย์ พี่น้องก็กดติดตามรอไว้คือเก่าครับพี่น้อง ไป <coughs> อันนี้เป็นเลขของปู่เททองงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 รูปแบบแนวทาง 27 เอ้ย 72 กับ 12 ครับพี่น้อง FC ของปู่เททองครับ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ย หลายๆ พี่น้อง หลายๆ สำนัก <coughs> ของน้องเบล เลขหางประทัดครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เลขหางประทัดเพิ่นได้มาสองชุด เพิ่นก็บอกสู่ฟังอยู่ว่าชุดแรกเป็น 772 และ 53 ชุดสองเลขใกล้เคียงกันเพิ่นว่าสินะพี่น้อง ก็คือ 782 และ 43 ของน้องเบลครับพี่น้อง FC ทุกท่าน น้องเบล ไปต่อครับพี่น้อง หลายครับมื้อนี้ แตกกันสนั่นสะเนื่อง อันนี้คือหลวงปู่ 18 ล้าน แตกอีกครับพี่น้อง ความฝันของเพิ่นกะแตก ตัวเน้นตัวหนักของเพิ่นก็คือ 09 คลิปของเพิ่นก็คือ เพิ่นเว้าในความฝันเพิ่น เพิ่นไปนอนอยู่ที่กับจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ภูมิเดี๋ยวผู้เพิ่นไปอยู่นำ แล้วก็ให้โชคเพิ่น ขึ้นอยู่ต้นขนุนป่า มีฮังผึ้งหลวงนำพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นให้มา 09 ก็โอ้ เขาแสดง เอาง่ายๆ ว่าเขาดีใจกันเบิดวัดเบิดวาพี่น้อง บ่ถืกตั้งแต่ประตูโขงวันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เพราะว่าประตูโขงเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง ยังขาดประตูโขง กำลังสิเข้าหลายงวดแล้วเด้พี่น้อง FC ทุกท่าน ของพระธุดงค์ 18 ล้านนี่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ไปได้มาอยู่ เข้าอยู่ประจำ เข้าทุกงวด งวดนี้ก็ 09 แตกสนั่นสะเนืองอีกครับ ไปต่อครับ อันนี้พ่ออุดเพื่อนผีมาอีกแล้วครับพี่น้อง ของเพิ่น ช่วงต่องวดให้มาสองตัวโคโลก็คือ 902 และ 87 ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน 902 และ 87 มาโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย เพิ่นก็บอกอยู่ในคลิปอยู่ว่า 87 บ่มั่นใจบ่ต้องเอาก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่า 902 เอาไว้คือเก่า ตัดเลนเอา เพิ่นว่าพี่น้อง FC ท่านใดสิก็ได้เบิ่งในคลิปก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้นะพี่น้องเนาะ น้อง ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ของพ่ออุดเพื่อนผี หรือว่าหมอผีอุด ไปต่อครับพี่น้องครับ หลายสำนัก โอ้ แตกกันสนั่นสะเนืองพี่น้อง แตกกันสนั่นสะเนืองของเจ๊กาแฟ เจ๊กาแฟ แจกตัวไหนแอด คือหลายตัวแท้ บ่แม่นหลายตัวเด้อพี่น้อง ของเพิ่นเน้นอยู่ที่ทะเบียนรถ ทะเบียนรถคันนี้เพิ่นฝันว่ารถไฟไหม้พี่น้อง FC ก็มีคนโทรมาถามผมอยู่เรื่องแนวทางของเจ๊กาแฟ เกือบมาว่า โอ้ ถือว่าถืกสามตัวอยู่เด้อพี่น้องเนาะ 2742 ทะเบียนรถเพิ่นพี่น้อง ตามต่อครับพี่น้องไปหลายหม่องหลายบ่อนหลายสำนักพร้อมๆกันครับมื้อนี้ย้ำใส่ให้พี่น้อง FC ไว้เพื่อจะได้กดติดตามไว้ อันนี้ก็สูตรของปู่ 18 ล้าน มีสูตรเต็มเป็นพี่น้อง FC สูตรเต็มเป็นครับ หลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง อันนี้ของแม่น้อยอุดรครับ แม่น้อยอุดร แม่น้อยอุดร มื้อเช้านี่ก็คุยกันเรื่องไอ้เลขขันน้ำ ขันน้ำเพิ่นก็ว่างมาให้ก็คือ นี่ครับพี่น้อง FC 6091 1091 ของเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่านไปตัดเล่นแล้วอาจจะมีโชคมีชัยเนาะ ของเพิ่นก็ย้ำอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายๆสำนัก มื้อนี้แตกสนั่นสนั่นครับ ดีใจนำแฟนคลับแฟนช่อง ส่วนแนวทางของแอด แนวทางของแอดเองก็คือไปธนาคารครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แตกธนาคารสามโตเลย 145 แอดเองก็คือบอกอยู่ในคลิป บอกว่าปู่แก่เพิ่นมาบอกมา ฝันเห็นปู่แก่ ฝันเห็นเศียรปู่แก่ครับพี่น้อง FC เอาง่ายๆว่าแนวทางของแอดช่วงนี้จะไปธนาคารหลาย พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา แอดเองก็เป็นแนวทางหามีโชคมีหมาน สำหรับปู่เททองงวดนี้ก็มาดีครับพี่น้อง งวดแรกที่ได้สัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็ให้มา 72 ก็ให้มีโชคมีชัยกันหลายๆคน หลายๆคน หลายๆสำนักครับพี่น้อง มีโชคมีชัยกัน ก็สิได้กดติดตามไว้ เพื่องวดหน้าแฟนคลับแฟนช่องไปตามแนวทางให้พี่น้อง FC คือเก่าล่ะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านหามีโชคมีหมานเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ หลายๆสำนักแตกสนั่นสนั่นครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ